ค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ยายสิทธิ์มีเรื่องราวดีๆ ของยูกิไหทองคำเหมือนเดิมค่ะพี่น้องคะ มาบอกสู่พี่สู่น้องฟังนะคะ มื้อนี้ค่ะ ยูกิของเฮาค่ะ มีงานนะคะ เรียกว่าช่วงนี้ยูกิไหทองคำเป๊ะปังมากๆ งานล้นทุกงะทุกมื้อค่ะ มื้อนี้รับถึงสองงานค่ะพี่น้องค่ะ งานแรกเป็นงานเปิดตัวรองเท้าค่ะพี่น้องจ๋า เป็นรองเท้าสำหรับงานแต่งนะคะ แต่มันบ่ได้สำคัญตรงที่นั่นนะคะ มันบ่ได้สำคัญตรงที่ว่างานนั่นนะคะ แต่มีอะไรเป็นนัยยะกว่านั้น คือ งานนี้นะคะ มีเจ้านายคนแรกของน้องยูกิไหทองคำค่ะ โผล่เซอร์ไพรส์น้องนะคะ นั่นก็คือบอสตั้มค่ะ ก็คือพี่ตั้มนั่นแหละค่ะ ตอนนี้เพิ่นบ่ได้เป็นบอสแล้วเนาะค่ะ เพิ่นลืมไป เพิ่นลาออกจากการเป็นบอสของหมอลำเสียงวิหคเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แต่ความสัมพันธ์ของน้องอ้ายคู่นี้ค่ะ ก็ยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน มีเรื่องราวดีๆ ที่สามารถแบบพูดคุยกันได้เหมือนเดิม มาแต่ใดแต่ไรบ่เคยทอดทิ้งกัน สำหรับน้องยูกิกับคุณตั้มวิรุณกรนี่นะคะ พี่น้องคะ บ่ได้เอิ้นเพิ่นเป็นบอสตั้มแล้วเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นได้ลาออกจากการเป็นบิ๊กบอสของเสียงวิหคแล้วนะคะ ล่าสุดค่ะพี่น้อง ยายสิทธิ์ไปสะดุดกับคำโพสต์นี่ค่ะพี่น้องคะ บอกว่ายูกิไหทองคำ แอนด์ตั้มเลิฟไหทองคำ พี่น้อง ยายสิทธิ์ก็เลยว่า เอ้า มันสิมีอีหยังอีหยังที่มากไปกว่านั้นบ่พี่น้อง ค่ะ สำหรับงานนี้นะคะ บอสตั้มเขาคือจั่งยูกิไหทองคำแอนด์ตั้มเลิฟไหทองคำ นี่พี่น้องสะดุดตรงนี้ แต่ติดตาม รอติดตามตอนต่อไปค่ะพี่น้องว่าสิมีหยังเซอร์ไพรส์เฮาบ่ สิมีหยังพิเศษกว่านี้บ่ แต่ที่สำคัญบอสตั้มกับน้องยูนี่ค่ะพี่น้อง ตั้มวิรุณกรนี่ค่ะพี่น้อง เพิ่นเป็นคนที่มีความหวังดีกับยูกิไหทองคำมาแต่ใดแต่ไรค่ะ บ่ว่าสิเป็นงานอีหยัง งานสำคัญสำคัญของยูกิไหทองคำนะคะ คุณตั้มเพิ่นก็ไปให้กำลังใจน้องตลอดค่ะ บ่เคยทอดทิ้งกันค่ะ ครอบครัวพ่อตุ้มแม่อุ้ม ครอบครัวน้องยูกิกับคุณตั้ม เพิ่นก็ยังติดต่อกัน แล้วก็สามารถพูดคุยกันได้ตลอดค่ะ งานนี้นะคะ ยูกิไหทองคำก็เลยมี พี่ฮัก ถือว่าเป็นพี่ชายเนาะค่ะ ต่อไปนี่เอิ้นว่าเป็นพี่ พี่ที่หวังดี มีแต่ความหวังดี มีแต่เจตนาที่ดีให้กับน้องมาตลอดนะคะ สำหรับคุณตั้ม พิรุณกรนะคะ พี่น้องคะ ค่ะ แล้วที่สำคัญ ยายสิทธิ์ว่า คิดไปเองหรือเปล่าก็บ่รู้ ยายสิทธิ์บ่แม่นคิดว่าสิเป็นเรื่องราวแนวอื่นเด้อค่ะพี่น้อง ยายสิทธิ์บ่ได้คิดว่าสิเป็นแนวที่แบบว่า แนวอื่นเด้ <laughs> ยายสิทธิ์สิเว้าจั่งใด แต่ว่าสะดุดตรงที่ว่า ตั้มเลิฟไหทองคำนี่แหมค่ะ สะดุดคำนี้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ คุณตั้มของเฮาเพิ่นก็ได้ลาลงจากเสียงวิหคแล้วจั่งซี้แหมคะ เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ไปเฮ็ดอันใด งานอันใดที่แบบเป็นชิ้นเป็นอันน่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นบ่ทันได้ไปเฮ็ดอันใด แต่ว่าเพิ่นมาโพสต์แบบนี้ ยายสิทธิ์ก็เลยเกิดความสะดุด ก็เลยมาเว้า มาฟัน บ่ได้ฟันธงเลยค่ะ มาคิดเอาเองนี่แหละ ผิดก็ผิดที่ตรงยายสิทธิ์เด้อค่ะ ยายสิทธิ์สะดุด ยายสิทธิ์ก็เลยอยากเว้า แต่ว่าถ้ามีผู้ใดฮู้อีหยังที่ดีๆ หรือลึกซึ้งมากกว่านี้ก็คอมเมนต์มาบอกยายสิทธิ์ก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่าอย่าด่าเด้อ ยายสิทธิ์บ่รู้อีหลีนะคะ แต่ว่ายายสิทธิ์เห็นโพสต์จั่งซี้แล้วยายสิทธิ์รู้สึกชื่นใจไหมคะพี่น้อง ชื่นใจว่า อ้าว คุณตั้มนี่เพิ่นเป็นคนที่หวังดีกับยูกิจั่งซี้แหมค่ะ แล้วมาเห็นเพิ่นมาโพสต์นำกัน มาอยู่นำน้องจั่งซี้ รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าอยากรู้คำตอบ อยากรู้คำตอบว่าสิเป็นไปในรูปแบบใดนะคะ แล้วสำหรับเสร็จจากงานเปิดตัวรองเท้านี้แล้วนะคะ บอสยูของเฮา น้องยูกิของเฮา กะเดินทางไปงานที่สองค่ะพี่น้อง งานที่สองอยู่ที่อำเภอไสล่ะ เดี๋ยวนะคะ งานที่สองอยู่ที่ชัยภูมิค่ะพี่น้อง เป็นร้านระเบียงนาคาเฟ่ อยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะคะ สำหรับน้องยูของเฮาก็มีแม่ๆ ไปรอให้กำลังใจเพียบเลยค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้พร้อมที่สิต้อนรับน้องยูกินะคะ ก็มี FC กลุ่มที่เหนียวแน่น นี่ค่ะ เตรียมพร้อมมารอน้องยูกิคืนนี้ ณ ร้านระเบียงนาคาเฟ่ อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ เป็นทีมแม่ฮักที่เหนียวแน่นอีหลีค่ะ ค่ะ สำหรับกลุ่มนี้นะคะ อยู่ไสก็ต้องเจอค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ฮักบอสยูอีหลีค่ะ ผู้ใดเห็นผู้ใดก็ฮักดอกค่ะ ผู้ใดได้สัมผัส ผู้ใดได้เข้าไปใกล้ชิด อดบ่ไหวดอกค่ะ หลงรักนางทีเดียวเลยแหละ สำหรับยูกิไหทองคำนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ยายสิทธิ์กะ นำเรื่องราวของน้องยูนี่แหละค่ะ มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังค่ะว่า คุณตั้มพิรุณกรค่ะ เพิ่นไปเซอร์ไพรส์น้องยูกิไหทองคำของเฮา แล้วเพิ่นไปโพสต์นี่แหละค่ะ สะดุดตรงที่ว่าตั้มเลิฟไหทองคำนี่ รอติดตามตอนต่อไปค่ะพี่น้องคะ ว่าสิมีอีหยัง เรื่องราวอีหยังเด็ดๆ ดีๆ หรือว่ามีเซอร์ไพรส์มากกว่านี้บ่ค่ะ รอให้ทุกอย่างมันเป็นไปก่อนเนาะค่ะ จั่งออกมาอีกเทื่อหนึ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ยายสิทธิ์ก็นำเรื่องราวของน้องยูกิ ความปัง ความเป๊ะ ความเก่งของน้องมาบอกมาคุยสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่าเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง มีเรื่องราวนิดๆ หน่อยๆ ยายสิทธิ์ก็นำมาเว้า เพราะว่าเรารักยูกิค่ะพี่น้องค่ะ ติดตามตลอด บ่ว่าน้องสิไปอยู่ไส ไปแสดงอยู่ไส เคลื่อนไหวอันใด มีอีหยังนิดๆ หน่อยๆ ก็นำเรื่องราวมาเว้ามาคุยสู่พี่สู่น้องฟัง ถ้าบ่ได้นำเรื่องราวมาเว้าจั่งซี้ อันเอฟซียายสิทธิ์จั่งซี้เพิ่นก็รอเด้ค่ะพี่น้องค่ะ อ้าว มื้อนี้บ่เฮ็ดข่าวเนาะ คุณยูบ้างเหรอ แอด เพิ่นว่าค่ะ ประมาณนี้แหมค่ะ ก็เลยต้องหาเรื่องราวมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังค่ะ แต่ว่าก็ยืนอยู่บนหลักความจริงค่ะ บ่ได้ตีข่าวออกไปให้มันเสียหาย หรือว่าบ่เว้าอีหยังที่มันเกินเลย นอกเหนือไปจากความจริงนะคะ อย่าขอยืนอยู่บนความจริงล่ะค่ะ จั่งมื้อนี้อะ ยายสิทธิ์ก็เว้าแค่ว่าสะดุดตรงที่โพสต์แค่นั้นนะคะ สะดุดตรงที่โพสต์ว่า อ้าว อีหยังยูกิไหทองคำ แอนด์ตั้มเลิฟไหทองคำ มันสะดุดตรงนี้ค่ะพี่น้องค่ะ สะดุดแล้วก็เลยสิมีอีหยังมากมายไปกว่านี้บ่ แค่นั้น รอลุ้นค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายสิทธิ์ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ